สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนทุกครับผม สวัสดี FC พรานขาวน้ำเด้อครับผม มื้อนี้ เลิกงานยามดีครับ ได้หยุดงานวันอาทิตย์ หลังจากเป็นงานมาบ่ได้มีเวลาได้หยุดเลยครับผม เราก็จะมาหาเพิงครับ หาเพิงเปิดหัว ฤดูกาลหาเพิงครับ มาเบิ่งเพิง มื้อนี้กับพ่อหลายหังอยู่ครับผมแต่น้ำหวานบ่ค่อยมี มานี่กับพ่อหังแรกครับผม อยู่ถึงยอดไม้ครับหังแรก พ่อหังแรก ก็หังใหญ่ครับ แต่ก็อยู่สูง ครับ อยู่สูง อยู่กับต้นสะเดาใหญ่ครับผม สิมีหมองไอ้ขึ้นบ่กิ่งก็น้อยหน่อยเองครับผมกิ่งไตไป บ่มีงาให้เกาะให้จับเลย อยู่ครับ หังก็ใหญ่ดีแล้วครับผม หังก็ใหญ่ดี
ห้างใหญ่เลยเนาะนี่เฮ็ดเร็ว
บ่หมานไปไหนครับ เอาเพิงสามหั่ง ได้น้ำหวาน จักแบนหนึ่งนี่แหละครับผมสามหั่งเพิงอยากจะแก้หมด มีแต่หั่งใหญ่ๆแต่บ่สั่งหัวน้ำครับเพิงนานี่บ่สั่งหัวน้ำ หั่งก็ได้น้อยนึงครับได้พอได้ลาบนี่ละหั่ง หัวน้ำ พอได้ใส่เหล่าออกพรรษาครับ พอได้ใส่เหล่าออกพรรษาหัวน้ำก็ครับนี่ ครับ นี่ครับ นี่ผลงานมือนี่ ติดหนึบเลยครับ นี่ครับผม เปลือกตาก็มีครับเนี่ย เปลือกตา หัวคิ้ว ช่วงเปลือกตานี่ครับ งอนต่อ ให้ครับให้เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี่ครับ ฝนตกเมื่อวาน ขึ้นไปถึงมันลุ่มเลยครับ แต่ก็เอาจนได้คือเก่า ไหนๆก็โดนตอดแล้วก็ บ่ปล่อยทิ้งหรอกครับไหนๆมันก็ตอดเขาแล้ว ก็เอาจนได้ครับ
เอาจะเอาไว้จะไปเหยียบมันอยู่ลงกัน
โดนลุ่มจำนับครับผม สรุปแล้วมื้อนี้ ตีเพิงสามหังครับ ได้หังมันมาสองหัง อีกหังหนึ่งแกจัดบ่เอา ก็ได้น้ำหวานนี่แหละครับผมเพราะได้เมามือแรงออกพรรษาไหม ฝากติดตามช่องพรานขาวบ่าวอีสานน้ำเด้อครับผม เปิดหัวฤดูกาลแรกกะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ หาเพิง พรานขาวบ่าวอีสาน หากินมันหมานคือเก่าครับผม